ค่ะ ภาพชัด เสียงชัดก็คือเสียงเฮาจ้า เวลาถ่ายคลิป พยายามทำภาพชัดเจน เพื่อนจะได้เบิ่งภาพ หน่วยหนึ่งก็ได้หลายชิ้นอยู่เด้อ เต็มถาดเลยจ้า อันนี้เคิ่งหน่วยพี่น้อง นี่เคิ่งหนึ่งอยู่นี่ ใส่ค่ะ ภาพชัด เสียงชัดก็คือเสียงเฮาจ้า เวลาถ่ายคลิป พยายามทำภาพชัดเจน เพื่อนจะได้เบิ่งภาพ หน่วยหนึ่งก็ได้หลายชิ้นอยู่เด้อ เต็มถาดเลยจ้า อันนี้เคิ่งหน่วยพี่น้อง นี่เคิ่งหนึ่งอยู่นี่ ใส่ผลไม้จะออกหวานๆ แดงๆ ฉ่ำๆ คลิปนี้แกะแตงโมกับวิไลนะจ๊ะ เพื่อนๆ เทคนิคดีๆ กับการถ่ายคลิป
วิไลนะจ๊ะ ใส่กล่องไว้กินจ้า แช่ตู้เย็นกินหวานๆ แตงโมจ้า แตงโม
แกะใส่ถาดก่อนพี่น้อง
บ่ขยับกล้องนะจ๊ะ ภาพจะนิ่งสวยจ้า ขยับของแบบนี้เด้อ อย่าขยับกล้องนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าขยับกล้องภาพจะสั่นจ้า เพื่อนจะตาลาย
ภาพสวยๆ เพื่อนๆ อย่าขยับกล้องเด้อจ้า ทำแบบวิไลจ้า ตั้งกล้องไว้จ้า แล้วเฮาก็ขยับกล้องแบบนี้จ้า เพื่อนจะได้เบิ่งภาพ ได้ถาดใหญ่แล้วจ้า สวยๆ แตงโมฉ่ำมากจ้า แกะครึ่งลูก แตงโมฉ่ำๆ นะจ๊ะ อุ้ย อ่อนซ้อนลูกใหญ่คัก เอาหมดเลยจ้า เสียดายนะจ๊ะ เอาสวยๆ เนาะ ทุกคน นี่ละจ้า ดู
กินหวานๆ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ฉ่ำมากจ้า ขอบคุณจ้า
จ้า โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้อง ชิ้นใหญ่คัก
บ่ขยับกล้องนะจ๊ะ ภาพจะนิ่งสวยจ้า ขยับของแบบนี้เด้อ อย่าขยับกล้องนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าขยับกล้องภาพจะสั่นจ้า เพื่อนจะตาลาย
ผลไม้จะออกหวานๆ แดงๆ ฉ่ำๆ คลิปนี้แกะแตงโมกับวิไลนะจ๊ะ เพื่อนๆ เทคนิคดีๆ กับการถ่ายคลิป
กินหวานๆ ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ฉ่ำมากจ้า ขอบคุณจ้า
แตงโมฉ่ำๆ นะจ๊ะ อุ้ย อ่อนซ้อนลูกใหญ่คัก เอาหมดเลยจ้า เสียดายนะจ๊ะ เอาสวยๆ เนาะ ทุกคน นี่ละจ้า ดู แตงโมฉ่ำๆ นะจ๊ะ อุ้ย อ่อนซ้อนลูกใหญ่คัก เอาหมดเลยจ้า เสียดายนะจ้า
เทคนิคดีๆ ในการถ่ายคลิปภาพนิ่ง ขยับของนะจ๊ะทุกคน
ผลไม้จะออกหวานๆ แดงๆ ฉ่ำๆ คลิปนี้แกะแตงโมกับวิไลนะจ๊ะ เพื่อนๆ เทคนิคดีๆ กับการถ่ายคลิป แกะแตงโมแบบวิไลจ้า
คนบ่ขยับกล้องนะจ๊ะ ภาพจะนิ่งสวยจ้า ขยับของแบบนี้เด้อ อย่าขยับกล้องนะจ๊ะ เพราะว่าถ้าขยับกล้องภาพจะสั่นจ้า เพื่อนจะตาลาย
ถ่ายคลิปแตงโมจ้า แตงโมเป็นผลไม้นะจ๊ะ วิไลชอบกินจ้า แกะแบบนี้เลยจ้า เวลากินกินง่ายๆ แล้วเราก็ใส่กล่องไว้ก็พอจ้า พี่น้อง ครึ่งลูกก็เต็มถาดแล้วจ้า ใส่กล่องก็เต็มเลย
แกะแตงโมเคิ่งหน่วยเต็มถาดเลยพี่น้อง
เอาสีสวยเนาะ ทุกคน นี่แหละจ้า ดู
กินแตงโมก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ
แตงโมฉ่ำๆ นะจ๊ะ อุ้ย อ่อนซ้อนลูกใหญ่คัก เอาหมดเลยจ้า เสียดายนะจ๊ะ
เพื่อนๆ ที่รับชมคลิปแกะแตงโมใส่กล่องจ้า ตอนนี้ใส่ถาดอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป เพื่อนๆ ที่
ถ่ายคลิปแตงโมจ้า แตงโมเป็นผลไม้นะจ๊ะ วิไลชอบกินจ้า จ้า โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้อง ชิ้นใหญ่คัก ถ่ายคลิปแตงโมจ้า แตงโมเป็นผลไม้นะจ๊ะ วิไลชอบกินจ้า แกะแตงโมแบบวิไลจ้า นะคะ ภาพชัด เสียงชัดก็คือเสียงเฮาจ้า เวลาถ่ายคลิป พยายามทำภาพชัดเจน เพื่อนจะได้เบิ่งภาพเฮาสวยๆ เนาะ ทุกคน นี่แหละจ้า ดู ผลไม้จะออกหวานๆ แดงๆ ฉ่ำๆ คลิปนี้แกะแตงโมกับวิไลนะจ๊ะ เพื่อนๆ เทคนิคดีๆ กับการถ่ายคลิปเฮาสวยๆ เสียงเฮาสวยๆ เสียงเฮาชัดเจนจ้า แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆ เห็นบ่ แกะแบบนี้เลยจ้า เวลากินกินง่ายๆ แล้วเราก็ใส่กล่องไว้ก็พอจ้า พี่น้อง ครึ่งลูกก็เต็มถาดแล้วจ้า ใส่กล่องก็เต็มเลย
แกะแตงโมเคิ่งหน่วยเต็มถาดเลยพี่น้อง
ผลไม้จะออกหวานๆ แดงๆ ฉ่ำๆ คลิปนี้แกะแตงโมกับวิไลนะจ๊ะ เพื่อนๆ เทคนิคดีๆ กับการถ่ายคลิป ถ่ายคลิปแตงโมจ้า แตงโมเป็นผลไม้นะจ๊ะ วิไลชอบกินจ้า ถาดของเฮาก่อนเนาะ ง่ายๆจ้า ง่ายๆ เฮาสวยๆ เสียงเฮาสวยๆ เสียงเฮาชัดเจนจ้า แบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเห็นบ่ คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้าทุกคน แม่บ้านครีเอเตอร์จ้า
กินหวานๆให้พี่น้องเบิ่งก่อน ฉ่ำมากจ้า ขอบคุณจ้าเพื่อนๆที่รับชมคลิป คลิปแกะแตงโมใส่กล่องจ้า ตอนนี้ใส่ถาดอยู่ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณจ้าที่รับชมคลิป เพื่อนๆที่
ผลไม้จะออกหวานๆ แดงๆ ฉ่ำๆ คลิปนี้แกะแตงโมกับวิไลนะจ๊ะ เพื่อนๆ เทคนิคดีๆ กับการถ่ายคลิป
วิไลนะจ๊ะ ใส่กล่องไว้กินจ้า แช่ตู้เย็นกินหวานๆ แตงโมจ้า แตงโม
แกะใส่ถาดก่อนพี่น้องจ้า โอ้ย อ่อนซ้อนพี่น้อง ชิ้นใหญ่คัก แกะแบบนี้เลยจ้า เวลากินกินง่ายๆ แล้วเราก็ใส่กล่องไว้ คอนเทนต์อยู่รอบตัวจ้าทุกคน แม่บ้านครีเอเตอร์จ้า แกะแบบนี้เลยจ้า เวลากินกินง่ายๆ แล้วเราก็ใส่กล่องไว้ แกะแตงโมแบบวิไลจ้า ก็พอจ้าพี่น้อง ครึ่งลูกก็เต็มถาดแล้วจ้า ใส่กล่องก็เต็มเลย
แกะแตงโมครึ่งหน่วยเต็มถาดเลยพี่น้อง
แกะแบบนี้เลยจ้า เวลากินกินง่ายๆ แล้วเราก็ใส่กล่องไว้ แกะแบบนี้เลยจ้า เวลากินกินง่ายๆ แล้วเราก็ใส่กล่องไว้ถาดของเฮาก่อนเนาะ ง่ายๆจ้า ง่ายๆ แตงโมฉ่ำๆนะจ๊ะ อุ้ย อ่อนซ้อนลูกใหญ่คัก เอาหมดเลยจ้า เสียดายนะจ๊ะ
แตงโมแดงๆพี่น้อง มื้อนี้จะแกะแตงโมใส่กล่องแช่ตู้เย็นกินจ้า แดงๆฉ่ำ แกะแตงโมกัน
ค่ะ ภาพชัด เสียงชัดก็คือเสียงเฮาจ้า เวลาถ่ายคลิป พยายามทำภาพชัดเจน เพื่อนจะได้เบิ่งภาพ
กินแตงโมก่อนเด้อ เจอกันคลิปหน้านะคะ
แตงโมแดงๆ พี่น้อง มื้อนี้จะแกะแตงโมใส่กล่องแช่ตู้เย็นกินจ้า แดงแดงฉ่ำ แกะแตงโมกับ
เทคนิคดีๆ ในการถ่ายคลิปภาพนิ่ง ขยับของนะจ๊ะทุกคน
ค่ะ ภาพชัด เสียงชัดก็คือเสียงเฮาจ้า เวลาถ่ายคลิป พยายามทำภาพชัดเจน เพื่อนจะได้เบิ่งภาพ ผลไม้จะออกหวานๆ แดงๆ ฉ่ำๆ คลิปนี้แกะแตงโมกับวิไลนะจ๊ะ เพื่อนๆ เทคนิคดีๆ กับการถ่ายคลิป เฮาสิสวยเนาะ ทุกคน นี่ละจ้า ดู
วิไลนะจ้า ใส่กล่องไว้กินจ้า แช่ตู้เย็น กินหวานๆ แตงโมจ้า แตงโม
แกะใส่ถาดก่อนพี่น้อง แกะแตงโมแบบวิไลจ้า
เทคนิคดีๆ ในการถ่ายคลิปภาพนิ่ง ขยับของนะจ๊ะทุกคน
ค่ะ ภาพชัด เสียงชัดก็คือเสียงเฮาจ้า เวลาถ่ายคลิป พยายามทำภาพชัดเจน เพื่อนจะได้เบิ่ง